ส่วน ตัวของโยมนะคะ ก็ พออาจารย์บอกให้ระลึกก็น้อมระลึกไป ก็ส่วนใหญ่ก็อันดับหนึ่งก็คือลูกกับท่าน ลูก แล้ว ก็ อันดับสองรองลงมาก็สุขภาพของตัวเองนะคะ ที่เรายัง อืม ยังปล่อยวางยังไม่ได้ทั้งหมด
พอยึดแล้วมันมีอาการยังไง
ยึดมามันเวลามัน มันก็ทุกข์อะท่าน มันก็มี มันก็เหมือนแบบทำให้เรา วนอยู่ในนั้นนะคะ วนในความคิด นะคะ ถ้ามันมีกระทบผัสสะมา หรือได้รับรู้อะไรมา เราก็มาตัดรอบก็ว่าเออ เมื่อก่อนนี้ก็มันก็ร้อนใจนะท่าน เมื่อก่อนร้อนใจก็ส่วนใหญ่ก็ จะวิ่งไปตาม เหตุการณ์ท่านทำให้เราทุกข์ ปัจจุบันนี้ตั้งแต่เข้ามา จำพรรษานี่ อารมณ์นั้นมันก็ ขึ้นมาค่ะ มีความผาสุกขึ้น ผาสุกในที่นี้คือ มันเวลามันระลึกได้หรือว่ามีเรื่องมากระทบได้ โยมก็รู้สึกว่าเออ อืม ตอนก่อนอื่นก็เอากรรมนะคะท่าน กรรมมาตัดรอบเพราะว่า สองมาก็คือเอาอายุของเรา มา เรา เราก็บอกว่าเออ มันก็เป็นกรรมของเขา เราช่วยได้เราก็จะช่วย ช่วยไม่ได้เราก็จะปล่อยวางในอย่างอายุเรามาก แล้วก็ดูแลเขามาตั้งแต่ เขา มา ตั้งทั้งทุกวันนี้ แต่ละเรื่องแต่ละเหตุ แต่อย่างนึกถึงว่าเออวิบากของเขาก็ยังมีดีอยู่ เพราะว่าเขาก็ การประคองตัวของเขาเนี่ย เขาก็มีการ สำนึกมา เราก็คิดถึงเรื่องกรรมมากกว่า ลองลงมาก็สุขภาพแล้วกัน เราเวลาเหลือเหลือน้อยแล้ว เราจะไป ไปดิ้นรนอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะในตลอดชีวิตเรา ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ใส่ใจใน
ต้องดีกับป้อไป
ในด้านจิตวิญญาณ ถึงเรารู้ธรรมะ ก็มีความรู้ก็มีความซาบซึ้ง
เป็น เป็น
แต่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดที่เอาอะไรอาสวะนุสัยอะไรออกนะคะ แล้วก็มีความรู้ตรงนี้ แล้วเกิดปัญญาตรงนี้ ก็ ยังไงก็ต้องเอาตัวรอดก่อนนะคะ เพราะว่าอายุเรามากแล้วเหลือน้อย จะทำยังไงได้เราจะขนขวายได้มากที่สุด แม้แต่ อะไรที่ไม่เคยคิดเนี่ยต้องคิดนะว่า เพราะมันไม่เที่ยงแล้วมีอะไรยิ่งอุบัติเหตุปีนี้มันทำให้เราเออมันตายได้ง่ายสี่ครั้งสี่ครั้ง สี่ครั้งในส่วนใหญ่มันก็เจ็บเจ็บไม่มากไม่ถึงขนาดสูญเสียอวัยวะแต่มันทำให้เรา ระลึกถ้ามันมากกว่านี้มันจะไม่มีชีวิตรอดมันจะไม่มีโอกาสได้แก้ตัว แล้วเราจะคิดยังไงนึกไปถึงข้ามชาติไปอีกถ้าเผื่อเราเราเกิดเราเสียไปเราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้ร่างมาได้มาเจอพระพุทธศาสนาหรือเปล่าโยมมันจะตัวนี้ค่ะ มันก็ทำให้โยมละนายจางคาย ถ้าเข้ามาอยู่ที่ที่นี้โยมก็มีองค์ประกอบที่ดี แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีอารมณ์นะคะท่านอารมณ์ที่ว่าระลึกถึงสัญญาเก่าๆกลับมาก็ว่าเออ มันก็เตือนว่าเราเราจะเอาอะไรถามเราจะเอาอะไร อืมตรงนี้เป็นองค์ประกอบที่ดีแล้วทำให้เราลดละได้เอากิเลสออกจากจิตให้ได้มากที่สุดแต่อย่าไปที่ไหนอายุเรามากเราจะวิ่งไปไหน พอวิ่งไปตามตัณหาเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดนะเพราะว่าเรายังหนาเกิดไปด้วยตัณหาโยมก็คิดอย่างนี้ก็โยมก็อบรมตัวเอง ถามว่าบางบางครั้งก็ไม่ใช่ว่าจะมีปัญญาตัดรอบได้อะไรมากมายบางทีโยมก็อาศัยศีล ศีลเหมือนเหมือนเหมือนฟองน้ำที่โยมไปว่ายน้ำมันแหละโยมจะอาศัยเกาะทำให้โยมไม่จมทำให้โยมมีความเชื่อมั่น นะคะท่าน โยมจะคิดว่าศีลเนี่ยเป็นที่พึ่งที่อาศัยของเราถ้าเราปฏิบัติศีลเนี่ย เราจะสามารถอยู่ได้จนกว่าชีวิตจะหาไม่นี่ค่ะส่วนตัวโยมก็มีแค่นี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
การไม่วิ่งไปตามความยึดติด ของตนนั้นก็เป็นสมถะ ส่วนการพิจารณาให้รู้ความจริง นะเข้าใจในเรื่องกฎแห่งกรรม นะ เข้าใจในเรื่องของอนิจจัง ทำให้จิตใจเราคลายได้นั่นแหละคือวิปัสสนา คุณนวลธรรมเชิญ